สวัสดีครับทุกๆท่าน เปลือยชีวิตสมชาย ใน YouTube ก็จะมาขอเปลือยชีวิต ของสมชายที่ไม่เคยพูด ในที่ไหนมาก่อน แม้แต่คนใกล้ชิดครอบครัวลูกเมียไม่เคยพูดนะครับ มาพูดที่ YouTube อย่างเดียว ทำไมผมจึงต้องเปลือยก็เพื่อเป็น ความในใจของผมที่อยากจะบันทึกไว้ในโลกสมัยที่มันเปลี่ยนไปทุกคนมีสื่อในตัวเองก็คือโทรศัพท์นะครับแต่สื่อมันก็เป็นดาบสองคมมีทั้งดีและก็ไม่ดีในการที่ผมออกมาพูดวันนี้มันจะไม่มีใครถูกและใครผิดนะครับมาเป็นความพูดความในใจของผมที่อยากจะพูด ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับชมในชีวิต เปลือยชีวิตของผมนั่นเองนะครับจากเหตุการณ์ที่เมื่ออาที่จังหวัดนครพนมเมื่อมีสื่อมาสัมภาษณ์ผมในงาน ทอดพระป่าในจังหวัดปทุมนะครับผมจำพศไม่ได้ก็จะประมาณ สี่ สี่ประมาณสี่ สี่ สี่ สี่เจ็ดนี่แหละครับประมาณนี้นะครับสี่หกหรือสี่เจ็ดประมาณนี้แหละครับไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ ก็ ที่ออกมาพูดไม่ใช่ว่าสื่อนั้นผิดนะครับหมายความว่าสื่อเขาทำหน้าที่ของสื่อนั้นก็ถูกต้องแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราในการพูดคุยสอบถามณโบสถ์แห่งในวัดแห่งหนึ่งเป็นคำถามที่ปกติทั่วไปก็แสดงความคิดเห็นความรู้สึกนึกคิดอาจจะในเรื่อง ความรู้สึกนึกคิดในส่วนบุคคลคนหนึ่งซึ่งผมก็พูดตามความเป็นจริงที่ใจผมคิดยังไงผมก็พูดอย่างนั้นนะครับ ผมเขา ถามหลายๆอย่างนะครับผมจำได้แต่ว่าผมก็ ไม่อยากพูดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ลึกเกินไปนะครับก็เป็นคำถามง่ายๆความคิดความคิดเห็นอชอบสิ่งไหน ทำไมจึงชอบทำไมจึงรักและมี สิ่งดีๆที่เขาทำยังไงจึงได้ชอบก็ประมาณนี้นะครับผมก็ได้พูดออกไป ใน เคเบิลทีวีนะครับในครั้งนั้นก็ผลกระทบมันตามมา ผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสื่อเคเบิลทีวีช่องนี้ช่องดังมาสัมภาษณ์ผมผมรู้ตัวก็เมื่อได้ปีกว่าๆหรือเกือบสองปีมาแล้วเพราะย้อน กลับมาว่าเอ๊ะ ทำไมทุกเรื่องราวทุกอย่างใน ชีวิตผมมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับถึงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีแต่ว่าเราก็ไม่โทษสื่อนะครับ ทุกๆท่านสื่อก็เหมือนผมตอนนี้ก็เป็นสื่อของตัวเองก็เป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละครับท่านผู้ชมอ่ามันผลกระทบ ออกมาเอ๊ะทำไมว่าทำไมมีแต่ด้านลบ เพราะว่า ผมรู้สึกได้นะครับ ผมหลายคนจะคิดว่าผมมีความคิดไปเองหรือเปล่านี่แหละคือจุดหนึ่งที่ว่าทำไมผมต้องออกมาพูดนะครับคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง ก็ไม่ได้รู้กับผมเพราะผมไม่เคยเล่าเราจะเล่ายังไงล่ะครับเราเล่าไม่ได้นะครับนะครับเราไม่เคยพูดให้ใครฟังผมก็มาถ่ายทอดใน YouTube นี่แหละว่า เขาจะให้อัปโหลดได้กี่นาทีผมไม่แน่ใจนะครับถ้าว่าเขาตัดไป ครั้งหน้าผมก็มาเล่าต่อกันแล้วกันแต่ที่มันกระทบคือความรู้สึกต่างๆที่มันกระทบเอ๊ะ ทำไมชีวิตเราเปลี่ยนไปอันนี้ผมพูดแล้วนะครับว่าผมไม่โทษใครนะครับเพราะทุกคนมีหน้าที่นั่นเองทุกคนมีหน้าที่แม้แต่ประชาชนคนธรรมดาอย่างผมก็เป็นหน้าที่พลเมืองที่ดีก็ ของเรานะครับเป็นหน้าที่ของพลเมืองนะครับอันนี้เราไม่อยากพูดลึกมากไป ก็ผลกระทบมันตามมาเรารู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะ ทำไมคนจึงรู้จักผมนะครับ ไปหลายๆที่ก็สังเกตดูว่า เขาไม่ชอบเรา เขาก็แสดงออกเยอะเลยนะครับ หลังจากที่ให้สัมภาษณ์สื่อนั้นไปก็เป็นธรรมดาครับคนเราไม่ได้คิดเหมือนกันทุกๆคนนี่คือสัจธรรมความจริง ของผมได้ที่เกิดขึ้นนะครับ เราไปพูดในสิ่งที่เราคิดเรารักเราชอบและความคิดของเขาถูกเราก็พูดส่งเสริมนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทำที่ช่วยแต่ว่าผลกระทบออกมาอย่างที่เห็น ผลสะท้อนออกมาเป็นอย่างที่ เราไม่เราไม่คาดคิดมาก่อน ก็ จากที่ สื่อนั้นเขาจะเผย แพร่ต่อหรือไม่เราไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆผลกระทบมันตามมาเรารู้สึกได้นะครับเรารู้สึกได้แต่เราไม่สามารถพูดได้นั่นเองนะครับ ว่าทุกคนมีปัญหาชีวิตกันหมดทุกคนแต่มรสุมเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะครับมรสุมของชีวิตแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมมันเกี่ยวกับหลายๆอย่างเกี่ยวกับ ผมที่กระทำลงไปตามความคิดความเชื่อของผมนั่นเองจึงมากระทบผล กระทบผม ถึงคนใกล้ชิดที่ทำงานด้วยกัน ก็ยังไม่รู้แต่มันกระทบมาถึงผมผมรับรู้ได้ว่ามันมาจากสิ่งนี้แน่นอนนะครับผมว่าคลิปนี้อาจจะพูดยาวไปเอาไว้ต่อคลิปหน้ามีเหตุการณ์ ที่น่าตื่นเต้นมากเมื่อปีสี่แปดนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมเปลือยชีวิตสมชายครับขอบคุณมากๆนะครับ